ตามหาพี่เตี้ยเซเลบประจำมช.กันหน่อยค่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยังไม่เจอนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่รู้ว่าพี่เตี้ยเนี่ยไปอยู่ที่ไหนปกติเนี่ยมันเป็นขวัญใจของชาวมช.แล้วเราก็จะนำเสนอทุกปีภาพเจ้าเตี้ยวิ่งขึ้นดอยช่วงรับน้อง กับนักศึกษาใหม่ พี่เตี้ยวิ่งแบบนี้ทุกปีนะคะแต่ตอนนี้พี่เตี้ยหายไป ล่าสุด เพจเตี้ยมช.อัปเดตตอนนี้พี่เตี้ยมีเพจของตัวเองแล้ว
เจอไหมเจอไหม
ยังไม่เจอนะคะ
อ๋อ
ยังไม่เจอเริ่มค้นหาตั้งแต่ตีห้ากว่าพื้นที่มันกว้างเป็นซอกซอยต้องการคนช่วยตามหาแบบเดินตามหาถ้าใครสะดวกติดต่อมาได้เลยเบาะแสล่าสุดคือเมื่อวันที่ห้าตอนประมาณหกโมงเช้ามีคนเจอพี่เตี้ยอยู่ที่วัดป่าแดงวิ่งหนีหมาเจ้าถิ่น แล้วตอนค่ำๆของวันที่ห้ามีคนเห็นแถวแถวถนนเส้นวัดอุโมงค์ ตอนนี้ตั้งรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าใครพบเห็นแล้วเอากลับมาส่งนะคะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยเอาช่วยกันตามหาพี่เตี้ยหน่อย
อืม
มันเป็นขวัญใจ มันเป็นหมาพันทางขาสั้นตัวเตี้ยๆถือว่าเป็นเซเลบเลยนะคะเซเลบประจำมหาลัยเชียงใหม่เนี่ยค่ะ
ครับ
ยังไม่เจอพี่เตี้ย
เอออ่ะช่วยกันหาหน่อยนะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีพักสักครู่